เช้าวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกแปด นะครับ ผมอยู่ที่บ้านท่งป่ง นครเวียงจันทน์นะครับ โอ้วันนี้อากาศสดชื่นครับ เมื่อคืนฝนตก ฝนตกตกแรงด้วยนะ ตกนานด้วยนะครับ อากาศยามเช้าเย็นสบาย นะครับ เจ็ดโมงครึ่งหรือมั้งประมาณนี้นะครับ ยามเช้าเช้านะครับคนก็เริ่มออกไป ทำงานนะครับ ออกไปเวียกนะครับเฮ้ยรถมาพอดีเลยเนี่ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว รถเมล์เขียวมาพอดีนะครับ เดี๋ยวนั่งรถเมล์ไปนะฮะ
มัน เข้าสองคันบ่ได้นะ
ยามเช้ารถหนาแน่นนะครับ เพราะว่าเส้นนี้นี่เสร็จแล้วก็คนใช้บริการเยอะแล้วครับ ถนนสีเกิดสีไค รถเยอะครับ
เพิ่นนี่แหละแม่นเนาะบอก
ยามเช้าเช้า
นักแต่บอดนั่นคือบ่ไปมาเป็นจัด โดยคือบ่ขี่รถเมล์คือบ่ขี่รถเมล์ ลูกก็บ่ทันโรงเรียนเพิ่นน่ะ ไปไว้บ่ได้สองคนนั่นนี่นะ สมาบ่ได้จักคน
เอ้ย ตื่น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  แม่มาเตือนอีกแล้ว เอ้า ข้อยเห็นเจ้าเอิ้นข้อยบักดังๆ คิดว่าเป็นหยัง เจ้าฝันหยัง โอ้ย สมพอว่าเอิ้นอยู่เนาะ เอ้า ฝันต่อซั้นน่า แล้วแต่ฝันหั้นแหละไป
ผู้ชายเพิ่นได้ยังได้อยู่อ่ะ บ่ได้แล้วว่ะ
หืม
ผู้ชายผู้ยืนอยู่
ผู้ชายบ่ยังเห็นไปเนาะบ่เห็นไปล้นน่ะเนาะ
เออแล้วเวียกละติ
แล้วเวียกเลย คือว่าเห็นน้ำลูกเขยเจ้า แม่นว่าเห็นน้ำลูกเขยเจ้าตัวบอกเพิ่นเว้า
เออตะกี้เฮ็ดเวียกนำ
เฮ็ดเพดาน
เออ
โอ้วันนี้อากาศดีมากๆเลยครับ
ซื้อหันซื้อใหญ่หันคนหันน้อยน้อย ลูกมันสิบเอ็ดปีลูกสิบเอ็ดปีใหญ่เท่าพอเลยเด้หอ เรื่องนุ่งน้ำเดียวพอ
เดี๋ยวจะนั่งรถไปกินข้าวที่สีสีไข่นะครับ <laughs> เหมาน้อยไปโรงเรียน เข้ากล้องแล้ว <laughs> ที่ลาวเนี่ยก็เข้าแปด โรงเรียนก็แปดโมงเหมือนกันนะครับ กับที่ไทยนะ อันนี้โรงเรียน เอกชนนะครับสนพล
ได้มันยืนอยู่นะโอ้โหแม่ คือมันคนแบบผ้า
คาเฟ่อเมซอน
ย่านอยู่มันก็ยังแล่นมาใส่เนาะ ไฟแดงตลาดเช้าก็ต่ำกันได้เมื่อกี้นี่
เออ
รถแพทย์ศาสตร์นะนะ
อ๋อ รถหยังกับรถหยัง
จอดไฟแดง รถเก๋ง
เออ
มุนวัดรถนั่นน่ะอยู่ในรถเก๋งแล้วก็จอดอยู่ไฟแดงแล่นไปตามรถเขา เออมันโง่
<laughs>
โง่ได้ก็มี เป็นนำก้นเข้ามาสิยันซีเมนต์ล้มโทรศัพท์เพิ่นนั่น
เอ้ย สงสัยยังสั้นละติ
เออ ยัดใส่ก้นรถเบื้องอันนี้มุนเบิดเลยนี่เครื่องหนึง ฝากระโปรงย่อมาเบิด
เสียเงินแบบโง่ๆเนาะไอ้เนาะ
เออ
เออถ้าแม่นแบบว่าสุกเสิร์นอาลีบ่ว่าดอก
อันนี้เราเขาจอดไฟแดงนะแล่นไปตามยันซีเมนต์ล้มโทรศัพท์เยอะ
อืม
สูง ผู้หญิงกับผู้หญิงแน่น่ะ
เนี่ยพักกับยานลมโทรศัพท์ซะแหล้ว
เออ ตายยังโทรศัพท์นั่นแหละแต่ว่า ล้มก็สิเบิ่งที่บ่ขับรถก็ได้ แล้วก็จอดไฟแดงยังไงไปต่ำ พอดีเขาออกมาพอดีตั้งเลย รถคันนั้นมันไปเทคันชนใช้รถคันนั้นน่ะ
บรรยากาศ
มันเฮ็ดกันนะนะนะ
สีไข่นะครับ
เนี่ยได้ข่าวแท้หมด แม่นบ่ งงเงี้ยงงเงี้ยอยู่นี่ดิ
สองคนนั่นนะ
เออสามสิบห้าแล้วพอดีมาฮอดนี่
โอ้ลูกค้าผู้โดยสาร
ผู้บ่าอยู่นี่ก็บ่เห็นไปโรงเรียนโรงหำหยัง
อันนี้ก็บ่ใช่มีคนเนาะ
เออ
แล้วบ่มีบ่มีคนใหม่
โซเฟอร์เขาจมอยู่ว่าแห่ง
โอ้ยอัน
มันแนมเบิ่งอยู่แนมเบิ่งแต่
อันซูเปอร์ซูเปอร์เมืองสูงสูงหั่นน่ะ
บ่มีคน
เออ
อันอยู่ห้องหมอปอตามันก็ยังเรียนเลขนั่นบางเทื่อยังบ่เห็นพวกข่อยซ้ำน่ะขั้นเมื่อวานนี่น่ะ
เออ
มันเรียนเลขนั่น
สมพอเนาะป้าทำเนื้อนบะ
มองคนซูเปอร์ไม่ดอกสูงสูงไว้ไว้รุ่นนุ่มเนาะ
เออบักมันน่ะเพื่อใหม่มันไผบ่ เมื่อวานนี้
จังว่าหาก็เห็นเด้มันไม่ลูกเลยเด้เอาลูกเอาหยังมาเด็กน้อยนางคนนึงนั่น
โอ้บักแจ็ค อ่ามันก็
มันเรียนเล่นนั่นได้หันมาบางเทื่อยังบ่อยากเห็นพวกข่อยได้
หลานมันน่ะนั่นน่ะเป็นลูกมัน มันมันหาก
บ่ได้คนเนาะ
แล่นเล่นในมันสิได้คนบ่ต้องเล่น
ได้เล่นไหน
ไม่ไปสิไปแล่นเล่นได้
เล่นเล่น
บางเทื่อ
เล่นนอก
จังเทื่อ
จะได้เอเจนซี่เอาหยังมาจอดอยู่หลุมพี่
แหละ แสดงว่าโซเฟอร์ไม่บริสนใจจะหับคนมา <laughs> ตลาดสีไข่นะครับ
ชูเฟอร์จูชูเฟอร์อันเขาเคยเรียนเขาฮู้แล้วว่า
เขาบ่ฮู้
จุดนี้หันมีผู้คอยทาหั่นน่ะเขาต้อง รอ
ตลาดสีไข่
ผู้ก็เคยแล่นเขาจะค่อยฮู้จักเขาจะค่อยฮู้จุดหมวดนี้อยู่เนี่ย
สีไข่ท่ง
มื้อนั้นข่อยมายังบ่เจอเจ้าเจ้าบ่ไปแมันบ่มื้อนั้น
ค่อยว่า
บ่หมด
เออบ่ค่อยเมือทางเหนือ
นั่นนี่ นี่ เออมื้อก็บีบแก่ใช่ไหม เอ้ย
รถเครื่องค่ะ
บ่ข่อยบ่ได้คนนั่นแหละมื้อนั้นน่ะ
เออ
บ้านสีไข่นะครับตลาดสีไข่
เออเจ้าว่าเออตอนเช้าเจ้าแลนนะก็บ่เห็นซะนะฮะ
ฮะ
ถ้าก็บ่เห็นเลยบ่มีรถ
ไม่ไทยแลนด์
จักไปเรียนเขามีมือหนึงฮะ
เจ้าว่าว่าตอนเช้าข่อยแลนเด้อค่ะ
แล้วบ่ถือค่อย
เออ แล้วพอไปทาแล้วบ่มีรถได้หันมื้อนั้นน่ะขี่รถแปดโมงแปดโมงปลายแล้วขี่รถสองแถวไป
แล้วถือผู้อื่น แล้วถือผู้อื่นบ่ถือค่อยธรรมดามันค่อย
อืม
แล้วเขาเปลี่ยนค่อยไปรถไฟ
ว่าเอ้ารถนี่มันบ่มาบ้างว่าจังได๋แปดโมงปลายแล้วบ่เห็นรถมามาทาแต่อัน เจ็ดโมงเช้าพุ่นน่ะ
มื้อนั้นค่อยแล่นนั่นวันวันเสาร์ตอนวันศุกร์วันเสาร์ตอนเช้าบ่มื้อนั้น
ออกมาเจ็ดโมงสิบเจ็ดนาที
แม่นบ่
นี่นะครับ คิวรถเมล์สายเหนือจากสายเหนือนะ ไปตลาดเช้านะครับมันก็จะผ่าน สีไข่นะครับ ผมก็ใช้บริการประจำนะครับมาที่นี่เนี่ยเมื่อวานนี้พลาดเนี่ยไม่น่าเลยนะครับ บังเอิญรีบแหละจะไป เห็นรถก๊อกก๊อกนะครับก็เลยเรียกก๊อกก๊อกเสียหกสิบพันอันนี้แค่สิบสามพันกีบนะครับประหยัดเงินมากเลย ขากลับก็นั่งรอนะครับนั่งรอหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ นะ หรือถ้ารีบก็น่าจะเรียกอินไดรฟ์นะครับผมนะพลาดอินไดรฟ์ก็แค่สาวพันนะครับ โอ้เจอเรียกก๊อกก๊อกไม่น่าเลยผมเจอสองครั้งแล้วพลาดก็ยังไม่เรียกอยู่อะ อันนี้ โรงเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นสีไข่นะครับ ไม่รู้โรงเรียนเก่าใครบ้างนะครับ สีไข่กับบรรยากาศเช้าเช้าอากาศเย็นๆนะครับ สีไข่ สีไข่ในตำนาน และตรงแยกนี้แหละครับมันหวาดเสียวเนี่ย ทางฝั่งขวานี่จริงๆคือบ้านยาพระนะครับยาพระนะครับ แต่ผมจะเดินไป แคมป์ของนะครับ ทุกวันนี้เขาทำเป็น ทางเบตงแล้วนะ รถ แต่ก่อนก็เป็นทางขี้ฝุ่นนะครับทุกวันนี้นี่ก็ทำเป็นทางเบตงเยอะแล้วนะครับ เขต นครหลวงเวียงจันทน์หมู่บ้านที่มันโซนแบบ หนาแน่นหน่อยเนี่ยเขาจะทำเป็นทางเบตงกันเกือบหมดแล้วนะครับในห้องในซอยนะ เดี๋ยว บ้านยาพระสีไข่นะครับ เสียงเขียดร้อง ทางโซนสีไข่ยาพระเนี่ยอากาศบ้านอากาศเนี่ยมันคนอยู่หนาแน่นนะครับหนาแน่นมากๆเลย วัดไตเนี่ยนะครับ บรรยากาศยามเช้าเดินออกกำลังกายด้วยนะครับโอ้รู้สึกว่าเดินออกกำลังกายเมื่อวานเนี่ย มันรู้สึกร่างกายมันดีขึ้นเลยนะฮะ แล้วเลยต้องเดินบ่อยๆหน่อย อย่างน้อยก็ได้เดินสักวันละ สองสาม กิโลก็ยังดีนะขี่เดินมอเตอร์ไซค์ไม่ไหวนะครับ นี่บ้านยาพระวัดยาพระนะครับ แต่ถนนแยกย่อยเข้าไปก็ยังไม่ได้คอนกรีตนะแต่ว่าสายหลักในหมู่บ้านนี่คือคอนกรีตแล้วนะครับนี่ วัดยาพระ แถบๆที่อยู่หนาแน่นนี้ โซนบ้านเก่านี่จะสร้างเฮือนน้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบโอ้โซนนอกๆนี่สร้างเฮือนแบบ เฮือนใหม่ๆนี่เกิดขึ้นเยอะเลยนะครับ กลางทุ่งนานี่แบบ มีแต่คฤหาสน์นะฮะ พื้นที่มันจำกัดไงบ้านเก่านะครับในโซนเขตเมืองเก่าเนี่ย จะมีที่ดินจำกัดพื้นที่จำกัดนะครับ สีโคตะบองนี่โอ้ทางโน่นนะครับบ้านจันสว่างหนองแต่งทางบ้านใหม่นี่แบบโอ้ ที่ดินมันกว้างขวางไงเขาสร้างเฮือนใหม่แข่งกันแถวๆนั้นนะครับ โซนสีไข่นี่คือโซนบ้านเก่าแล้วนะ มันเก่าแล้วนะครับ สังเกตว่าจะมีที่ดินอยู่อ้อเนาะนะครับ แน่นหมดแล้วนะครับ อันนี้คือถนนแคมของนะครับ ถนนแคมของแม่น้ำของ รถก็จะใช้เส้นนี้เยอะเหมือนกันนะฮะเส้นแคมของนี่นะครับ มันจะไม่ค่อยมีไฟแดงไงมันจะยาวไปจนถึงโน่นเลยนะครับ จนถึงบ้าน สีฐานเหนือแยกปากพระศักดิ์โน่นนะครับ โอ้ ที่ข้างหน้าคือดอนดอนซิงซูนะครับ ทางโน้นก็ แวกเข้าไป ฝั่งตรงข้ามก็คือเขตประเทศไทยนะครับ อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย โอ้อากาศเย็นดีครับ แม่น้ำโขงก็เปลี่ยนสีแล้วนะ เนี่ยรถเยอะนะครับ อันนี้มันรู้สึกมันจะเป็นวันเวนะมันเป็นวันเวนะครับ อ่าถ้าใครแบบ แล้วรถก็ค่อนข้างจะขี่ไวด้วยใครออกมาจากซอยนี่ต้องระวังมากๆเลยนะฮะ แต่ที่ว่างมันไม่ค่อยมีนะครับเขาก็จะปลูกบ้านกันอย่างเงี้ย สี ในโซนสีไคโซนวัดไตโซนบ้านอากาศนี่จะจะแน่นมากเลยนะฮะ ราคาที่ดินก็โอ้ ไม่ต้องพูดแล้วครับ แพงครับ ผมมีน้องที่รู้จักนะเขาถามผมถามเขาว่าราคาที่ดินเนี่ย ต่อไร่นี่เท่าไหร่เนี่ยโอ้มัน ไม่ใช่เป็นสี่สิบห้าสิบล้านเลยเหรอ บาทนะครับ เขาขายที่ดินโซนในเขาก็ไปซื้อที่ดินโซนนอกได้อีกเป็นโอ เยอะเลยนะครับ ขายที่ดินได้เงินสักสามสิบสี่สิบล้านบาทก็ไปซื้อที่ดินข้างโซนนอกสัก สองสามล้านแล้วก็สร้างคฤหาสน์หลังใหญ่ๆซื้อ เล็กซัสขับสักคันหนึ่งสบายครับ ตอนนั้นเห็นคน เวียงจันทน์เขาขับเล็กซัสขับปราโดขับ แลนด์ครุยเซอร์บางทีก็ไม่ได้หมายความว่าเขา เขาจะ ไปคอร์รัปชันคอร์รัปชันอะไรนะครับ เศรษฐีที่ดินนะฮะเขามีที่ดินเยอะนะครับราคามันแพงทุกวันนี้นะฮะ ดูเขาประกาศขายแต่ละคนดิครับ ราคาแบบ เอายอดเดียวนี่เป็น เป็นล้านเหรียญอะไรอย่างนี้นะ เนี่ยครับผมจะมากินข้าวที่ร้านนี้นะครับ นะฮะครัวเฮือนไม้สีไข่หลังหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่นะ แล้วก็มีหลักกิโลสีไข่นี่นะครับ เฮือนไม้คาเฟ่นะครับ ผมชอบมากเลยเพราะอะไร เขาขายอาหารถูกมากครับ ถูกมากๆเลยนะ ใช้คำนี้เลยนะครับถูกมากและอร่อยนะฮะ เฮือนไม้คาเฟ่นี่นะ จำไม่ง่ายนะครับนี่สีไข่นี่นะป้ายบอกเลยสีไข่นี่นะครับ หลักกิโลสีไข่นี่นะฮะ แคมของนะครับ อร่อยนะครับบอกเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะขึ้นไปก็พาชมบรรยากาศบ้านสีไข่ก่อนนะถัดไปก็เป็นวัด โอ้ยวัด สีไข่นี่มันแถวโซนสีไข่วัดเยอะนะครับ คือในซอยนี้ก็คือวัดบ้านสีไข่อะวัดสีไข่ ก่อนหน้านั้นก็วัดญาพระไอ้นั้นก็วัดสีไข่เหมือนกันนะนั่นนะใกล้ๆกันนี่นะครับ โอ้ลมเย็นดีนะครับ สาวน้อยไปโรงเรียน เว้ย หน้าตาสวยดี โอ้อากาศดีครับวันนี้ ถนนแคมของเนี่ยแต่ก่อนนะครับ บ้านของบ้านเรือนผู้คนจะอยู่แคมของนะครับ ดังนั้นกว่าจะทำถนนเลียบของได้นี่ต้องโอ้เป็นตำนานเลยนะฮะ เจ้าของร้านเล่าให้ฟังนะครับ จะต้องแบบ จะต้องอ่าเขาเรียกว่าอะไรเวนคืนที่ดินนะครับ แล้วก็ คนที่ถูกเวนคืนเนี่ยก็ เขาก็ไปไว้ที่โน่นนะครับจัดสรรที่ดินให้แถวหนองเนี้ยวนะครับ ท่งป่งหนองเนี้ยวหนองแต่งแถวแถวจันทร์สว่างโน่นนะครับแล้วแถวโน้นคนก็เลยเยอะนะ ก็เลยกลายเป็นแบบ บ้านใหญ่ไปเลยแถวนั้นนะครับทุกวันนี้ก็เจริญแล้วนะฮะแต่กว่าจะได้ถนนเส้นหนึ่งนี่ไม่ง่ายนะครับ แล้วก็ เราจะพบว่าถึงแม้ว่าเขาจะปกครองโดย เผด็จการแต่ว่าการ ประชาชนนี่เขาก็แบบโดยละมุนละม่อมนะครับโดยการยินยอมพร้อมใจนะครับแล้วก็จัดสรรที่ดินให้ใหม่นะครับ มันก็เลยทำให้ได้ ทาง นี่นะครับแคมของเนี่ยนะฮะ เช่นเดียวกับ สลัม ที่หนองจันนะครับ ที่ปัจจุบันก็เป็นศูนย์การค้าพวกเวียงจันทน์เซ็นเตอร์พวกพาร์คสันนั่นก็แต่ก่อนเป็นสลัมเก่าของเวียงจันทน์นะครับ ทางเมืองทางนครเวียงจันทน์เพื่อนก็ ให้คนนะโยกย้ายออกไปเลยนะครับไปจัดสรรที่ดินให้ใหม่อยู่ตรงโน้นนะครับบ้านจันทร์สว่างโน้นนะครับ อ่ะ ก็สลัมมันก็เลยไม่มีคนก็ไปอยู่โน่นก็ปรากฏว่า มันแต่ก่อนมันเป็นป่าเป็นโคกนะครับก็ ต่อมาก็จับจองที่ดินขยายที่ดินได้นะเพื่อหลายๆคนเป็นเศรษฐีนะครับ อ่ะ ก็ดีกว่าอยู่สลัมนะผมว่านะ อ่ะเดี๋ยวผมกินกาแฟดีกว่า นี่นะครับเพื่อนไม้คาเฟ่นะครับแนะนำนะครับ ลูกค้าเพื่อนเยอะนะ โปรโมทให้เพื่อนไม่ชอบนะผมกลัวเพื่อนกลัวลูกค้ามาเยอะ <laughs> ทำไม่ทันเหมือนว่า กาแฟนะครับก่อนกิน ก่อนกิน ผัดไทยครับเมื่อวานก็กินผัดไทยวันนี้ก็กินผัดไทยที่นี่อร่อยนะครับแล้วก็ไม่แพงด้วยนะครับผัดไทยที่นี่นะครับ อร่อยนะครับไม่แพงนะบอกเลยนะครับร้านนี้ ถูกมาก ที่อื่นน่าจะห้าสิบหกสิบที่นี่สามสิบพัน ถูกจริงๆเลยครับสามสิบพันนะครับ เงินกีบนะ ประมาณสิบโมงแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีแดดวันนี้นะครับ เรียกอินไดมาอินไดสวนเลนมาถูกตำรวจกัก <laughs> เออนี่นะครับตรงป้ายสีไคแคมของนี่แหละ เนี่ย ร้านเฮือนไม้คาเฟ่นะครับ ผมมากินประจำเลย เจ้าของแบบจะสไตล์อินดี้หน่อยนะไม่อยากจะให้ร้านดังนะบอกว่าแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วว่างั้น